สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับคลิปนี้จะพามาเล่นด่านที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กันนะครับ ยี่สิบสาม อ่าบล็อกโดนัทนะครับ เราเรียกบล็อกดาวหรือบล็อกโดนัทนั่นเอง <coughs> แล้วก็ สามสิบสี่ คุกกี้ที่ต้องการให้มา ยี่สิบสอง move เอาไว้ก่อนครับ จรวดสองลูก
ดีงาม ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ ดีงาม
เจาะได้นะครับ เริ่มเจาะเข้าไปข้างในได้แล้วนะครับ
สุดยอด ดีงาม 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 สุดยอด สุดๆไปเลยอะ
อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
เซ็งอะยาวไว้นะครับด่านนี้ ยากจริงอะไรจริงนะครับ เล่นมาหลายรอบแล้ว
ดีงาม
เก็บไว้ก่อนครับจรวด ระเบิด
ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ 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 ดีงาม ยอด
อือหือ สุดโค่ยจริงๆนะครับด่านนี้
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ
มุกนี้เพื่อให้ จรวดระเบิดมาเจอกันนะครับ
สุดยอด เลิศอ่ะ ดีงาม
สุดยอดจริง
ดีงาม สุดยอด
มุกสุดท้ายก็ยังไม่ผ่านอีกครับ อือหือแข็งมาก
ยอด
เราจะเล่นกันจนกว่าจะผ่านเลยนะครับด่านนี้เล่นให้ดูกันไปเอาใจช่วยไปด้วยนะครับ Shopee Candy ด่านที่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดรอบที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ
เลิศอ่ะ
โหดจริงไรจริง
เลิศอ่ะ
จะโหลดมาครับ
เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม
มาครับกงจักรหลักสีจะ
ดีงาม
ระเบิดทำอะไรได้ไหมครับ
เหลือเชื่อ
ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ด่านนี้สุดโหดมากนะครับ เจาะเข้าไปเรื่อยๆ
เหลือเชื่อ
เจาะเข้าไปเรื่อยๆครับ
เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ
อือหือ ขนาดนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เหลือเก้าบล็อก เหลือเก้าบล็อก เอ่อ โดนัทนะครับ มา ดูกันต่ออีกรอบนึง มันจะต้องดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้เหลือเก้าบล็อก ถึงยังไม่ผ่านแต่ก็ต้องให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราระเบิดแถวด้านล่างก่อนนะครับ เห็นไหม
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ สุดยอด
มาครับ วางระเบิด อื้อหือ
สุดๆไปเลยอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
ทำลายให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ
ดีงาม
จัดไปวางระเบิด
สุดๆไปเลยอ่ะ
อืมหือ
เลิศอ่ะ
เหลือสามอ่า บล็อกโดนัทนะครับ ก็สองกี้ถือว่าดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ ยาวกันไปเอาให้ผ่านนะครับ
ดีงาม
จะโหลดมาครับ เฮ้ย ไอเทมปลา
ยอด
เทมปลาครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
อือหือ เอาไอเทมปลาไว้ตัวนะครับ จะโหลดมา ระเบิดมา
ยอด เลิศอ่ะ
ระเบิดมาครับ อ้าว โอ้โห เลื่อนผิดอีกแล้ว จะเอาระเบิดนะครับเมื่อกี้
เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม ยอด
อือหือ รอบนี้ถือว่าไม่ดีกว่าเดิมนะครับ เหลืออีกสิบบล็อกโดนัทนะครับ กับหนึ่งคุกกี้ เริ่มกันใหม่ครับ จัดไป ห้าคอยเพื่อท่านผู้ชมครับ มาราธอนกันไปเลยครับ จะสิบรอบยี่สิบรอบก็ให้มันรู้ไปนะครับ ตั้งสถิติว่ากี่รอบจะผ่าน
ดีงาม
กงจักรหลักสีมาแล้ว
เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอะ เลิศอะ ดีงาม เลิศอะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ ยอด ดีงาม สุดยอด ยอด ดีงาม เลิศอะ ดีงาม เหลือเชื่อ ดีงาม
อืม อือหือผิดอีกแล้ว
ยอด สุดๆไปเลยอะ
อื้อหือ เหลืออันเดียวเองนะครับหนึ่งบล็อกถือว่าดีขึ้นนะครับ เกือบแล้วนะครับ ยาวกันไป เอาให้ผ่านนะครับด่านนี้
ดีงาม
จะลวดมา
เหลือเชื่อ
ไอเทมเพียบนะครับเอาระเบิดไปฝังตรงกลาง อือหือนึกว่าจะฝังตรงกลาง
เลิศอะ ดีงาม สุดยอด
เจาะแนวแล้วนะครับเห็นไหม
เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
หลุดมุกเดียวนะครับ
ดีงาม
เหลืออีกอย่างละสี่กับสองนะครับสุดยอดจริงครับด่านนี้ ต่อกันไปครับ อยากจะรู้ว่าจะดุสักแค่ไหน มาครับกงจักรหลากสี
ดีงาม สุดยอด
จรวดมาครับ
เลิศอ่ะ
จรวดมาอีก
เหลือเชื่อ
มาอีกครับจรวด
เลิศอ่ะ
ปลาน้อยก็มา
ดีงาม ดีงาม สุดยอด
เราต้องเพิ่มจำนวนกล่องแคนดี้ก่อนนะครับไม่งั้นถึงกงจักรหลากสีผสมกับจรวดตอนนี้ก็จะได้ตัวจรวดน้อยนะครับ
ดีงาม
ว้าว สีส้มไปเลยครับจัดไป
เหลือเชื่อ สุดๆไปเลยอะ
สุดยอดนะครับ รอบนี้มีโอกาสผ่าน เก็บสีเขียวดีกว่าครับ
สุดๆไปเลยอะ ดีงาม เหลือเชื่อ
อือหือ หลากหลายเลยนะครับคราวนี้ ต้องจัดแล้วครับ
เหลือเชื่อ
อือหือ มาครับ กงจักรหลากสีก็กงจักรหลากสี อือหือ ผ่านไปจนได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ไปเลยอะ
สามดาวเลยนะครับตอนนี้
เหลือเชื่อ
อือหือ สุดยอด
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
สุดยอดครับ